สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีตั้งค่าสายโทรเข้าหน้าจอแบบโปร่งใสนั่นเอง เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store และพิมพ์คำว่า Transparent Call T R A N S P A R E N T เว้นวรรค C A L L แล้วก็ค้นหาครับ ตัวแอปจะอยู่ลำดับแรกเลยนะครับ แล้วก็แตะเข้าไป แล้วก็ติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน แตะไปที่ Start อนุญาต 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 แตะไปที่ Set Background Animation เมื่อถึงหน้านี้คุณผู้ชมก็เลือก Animation ที่ต้องการได้เลยนะครับ สมมติเป็นอันแรกเราก็เลือกอันแรกนะครับ นี่ครับเวลามีสายโทรเข้าก็จะมีแอนิเมชันลักษณะแบบนี้ แล้วก็ หน้าจอจะเป็นลักษณะโปร่งใสนะครับ โอเค เมื่อเราเลือกแล้วให้แตะเครื่องหมายถูกด้านบนซ้ายมือ นะครับ หลังจากแตะที่เครื่องหมายถูกแล้วโอเค กดปุ่มโฮมออกไปเพื่อทำการ ทดสอบนะในการโทรเข้านั่นเองเดี๋ยวผมจะโทรเข้ามือถือผมนะครับ นี่ครับนะฮะเวลามีคนโทรเข้านะฮะมันก็จะมีแอนิเมชันที่เราเลือกไว้นั่นเองนะครับ แสดงออกมาแล้วก็รวมไปถึง หน้าจอที่โปร่งใสนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวกด แตะออกไปก่อนครับ และนี่ก็คือนะครับวิธีการตั้งค่าสายเรียกเข้าหรือว่าสายโทรเข้านะเป็นลักษณะหน้าจอที่โปร่งใสนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORn ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ